各位同学，大家好，สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ今天来跟老师一起学说中文วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับ老师นะครับพร้อมยังนะครับ准备好了吗？今天我们来数数字十十位的เราจะนับเลขหลักหลักสิบกับหลักร้อยนะครับโอเคนี่มานี้นี่ครับหลักสิบเนี่ยเราเป็นสิบสิบเนี่ยแล้วก็ฝึกอ่านเสร็จเราจะมีตัวเลขให้นักเรียนฝึกอ่านนะครับ十นะครับนะตามเราสมานะครับ二十三十四十五十นักเรียนก็วิธีอ่านก็ว่าอ่านตัวเลขข้างหน้าแล้วก็เป็น十ตัวเลยครับ十แปลว่าสิบ十二ก็二十三ก็三十四四十五五十六ก็六十七ก็七十八八十九十นะครับอันนี้เป็นหลักสิบครับอีกรอบหนึ่งนะครับ十二十三十四十五十六十七十八十九十一百อันนี้百นะครับหนึ่งร้อยเอาว่า百นะครับโอเคเราจะอ่านหลักสิบเสร็จแล้วเราก็อ่านไปอ่านอ่านหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็วิธีก็เหมือนกันนะครับนี่ครับแล้วก็เอาแค่ตัวออกเสียงตัวแรกแล้วก็ต่อไปข้างหลังจะเป็นป่ายนะครับว่า一百นะครับ二百เลขสามก็三百四百五百六百七百八百九百นะครับง่ายมากอ่านตัวเลขข้างหน้าแล้วแล้วก็เราก็เพิ่มคำว่าป่ายเข้าไปต่อข้างล่างนะครับอันนี้วิธีอ่านง่ายครับรอบหนึ่งนะครับจะไหลอีเบียนนะครับ一百二百三百四百五百六百七百八百九百นะครับต่อไปหลักพันแล้วก็ออกเสียงว่าเชียนนะครับเชียนหนึ่งพันก็ยี่เชียนเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็ฝึกอ่านหลักสิบกับหลักร้อยก่อนนะครับ โอเคเราก็ฝึกอ่านเสร็จแล้วเราก็ตอนนี้ก็จะมีตัวเลขแบบนี้ จะมี เจ็ดตัวนะครับสำหรับแบบนี้ หลักสิบ นะครับหลักร้อยเนี่ย มาเราจะฝึกอ่านกันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ฝึกเยอะๆนะครับ เก้าสิบแปดใช่ไหมเ九十八เก้าก็เ九十ก็สิบ八ก็แปด九十八六十五หกสิบห้านะครับ ก็นี้三十七สามสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปจะเป็นหลักร้อยนะข้างบนเป็นหลัก สิบข้างหน้าจะเป็นหลักร้อยนะครับจะเป็นตัวเลขด้วย一百二十三一百二十三อันนี้ก็ สี่ร้อยหกสิบห้านะครับ四百六十五四百六十五อ่านะครับมามาครับข้อนี้八百四十九แปดร้อยสี่สิบเก้าครับข้อสุดท้าย เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยก็เลขเก้าก็เจียวใช่ไหมครับเจียว百六十หกสิบก็六十นะครับ好的再来一遍นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ九十八六十五นักเรียนเข้าพูดตามเราสุดท้ายครับ三十七一百二十三四百六十五八百四十九九百六十นะครับ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆนักเรียนก็ไปฝากฝึกฝึก หนังสือมาฝึกก็ได้นะครับจะได้เก่งขึ้นนะหาตัวเลขมาฝึกนะครับ โอเควันนี้ก็ได้เรียนฝึกหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ เอาแต่ นั้นคลิปนี้เราซื้อฝากแค่นี้ถ้านักเรียน ยังไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยออกก็ฝึกเยอะๆนะครับขอให้ขอให้เก่งขึ้นทุกวันแล้วครับ เอาแต่ 先这样了ทางนี้ก่อนนะครับ再见เจอกันคลิปหน้านะครับ。